อย่ายุ่งนะลุง
เอ้ยลุงช่วยหนูด้วย
กลับตัวตอนนี้ยังทันนะลูก
ลุงเสริฐ
ลุงต้องกลับไปเอาว่านเจ็ดทิศมาต้มให้ทั้งสองคนกิน
สายสิญจน์เหรอ คุณบีมอย่า
เข้าสิง
ครับนายแม่
แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ลุงเสริฐ
น้องดาววีคิดสมาย
คุณนะ ลุงเสริฐช่วยหนูด้วย คุณออม
บ้านหลังนี้เหรอฟ้า
ใช่จ้ะลุง
คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายของหนูกำลังตกอยู่ในอันตราย เรารีบไปกันเถอะ
จ้ะลุง
อย่ายุ่งนะลุง
ไม้ กลับตัวตอนนี้ยังทันนะลูก ไม่อย่างนั้นหนูจะเป็นเหมือนอย่างพ่อของหนู
ไม่ต้องมาทำเป็นห่วงหนู พ่อหนูต้องติดคุกก็เพราะลุง
ถ้าเขาเป็นคนดีก็ไม่ต้องมีสภาพเป็นแบบนั้นหรอก
สรุปจะไปต่อใช่ไหม
ไปฟ้า
จ้ะลุง เอ้ยปล่อยปล่อยนะ ลุงช่วยหนูด้วย
ไม้ปล่อย
ลุง
แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ลุงเสริฐ
ลองหลายครั้งแล้วแม่มันเข้าไม่ได้ แต่เดียว
ออม เป็นไรหรือเปล่า
ไม่ต้องมายุ่งหน่อยนั่งเก๊กคิดว่าตัวเองเป็นคุณชายจุฑาเทพหรือไง
ตาเดียวเร็ว แม่ ชอบบังคับอ่ะ เนี่ยได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ
หืม ไม่ได้เรื่องเลย
เดี๋ยวแม่จะทำให้ดู เชิญจ้าคุณนายจุ๋ม
ออม เนี่ยไม่เห็นจะยากเลยแต่เดี่ยว
ก็แม่เก่งนี่
แกก็ฝึกสิ
พี่มิ้ว พี่ออมเป็นอะไรเหรอ
ไม่ต้องยุ่ง หน่อยจะไปไหนก็ไปไป แหม คิดว่าตัวเองสวยเหมือนฉันหรือไง
นั่นแหละค่อยๆนั่งค่อยๆนั่ง
ไม่ได้อะแม่
เอาใหม่ดีๆตั้งสมาธิ
ได้แล้วเหรอ
ตาเอ๋ ไม่ได้
ประเดี๋ยว
อ่ะล้อเล่น ลุงเสิร์ช
ลุงเสิร์ช
แม่ ลุงเสิร์ชจอมของเวทมาเอาไงดี
หนีสิลูก
เอ้า เฮ้ย
เอาไป
คุณออม คุณออม ลุงจะช่วยคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายได้หรือเปล่าอ่ะ
ลุงต้องกลับไปเอาว่านเจ็ดทิศมาต้มให้ทั้งสองคนกิน หนูใส่สายสิญจน์นี้ไว้อย่าถอดเด็ดขาดนะ
จ้ะลุง ลุง สวัสดีจ้ะ
สวัสดีลูก
ฟ้า พี่ออมกับพี่มิ้วเป็นไงบ้าง ต้องใช้ฤทธิ์ของว่านเจ็ดทิศ ลุงเสิร์ชกำลังจะไปเอาอยู่ค่ะ อ๋อ ฟ้า อะไรอ่ะ คุณบีมอย่า สายสิญจน์เหรอ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวฉันออกไปหาอะไรกินก่อนนะ
จ้าเอ๋
โน่นข้างหลังโน่น เข้าสิง ค่ะนายแม่
ครับนายแม่
เป็นไร เขามีของค่ะนายแม่ มีของ ลุงเสิร์ช เดี๋ยวไปช่วยนายแม่เร็ว
นั่นลุงเสือจอมขมังเวทนะแม่แม่ไปช่วยเองดิ
ไม่เอางั้นหนีเร็ว
โชคดีนะนายแม่
ลุง
ปลอดภัยแล้วลูก
ว่านเจ็ดทิศของลุงเสิร์ชดื่มกันเยอะๆนะ มันจะช่วยแก้ฤทธิ์คุณใส่ได้
ขอบใจมากนะน้องบีม
ไม่เป็นไรค่ะพี่ออม
เออ แล้วฟ้าไปไหนแล้วล่ะ
วันนี้ฟ้าเขาเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะแล้ว หนูก็เลยให้เขากลับบ้านค่ะพี่ออม
ดีแล้วแหละ คุณเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร
ฉันจอดจักรยานของฉันอยู่ดีๆ สองคนนั้นก็มาถอดล้อจักรยานฉันไปนะคะ
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมช่วยใส่ล้อให้
หน้าคุณเปื้อนอะ มาเดี๋ยวฉันเช็ดให้ใหม่ อุ้ย มาแล้วค่ะ มาได้ไงอะ
ตอนนี้บริษัทได้คนแล้ว
ก็อย่างนี้แหละบีม ใครเร็วกว่าก็ได้ ใครช้าก็อด กลับบ้านไปซ่อมจักรยานได้แล้วไป ชิว
เฮ้ย
ทำอะไรกันอะเฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้วเอาล้อกันมาไปไปไป หยุดนะเอาล้อฉันคืนมา เฮ้ย เฮ้ย ทำไงดีจะไปสัมภาษณ์งานทันไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
คุณ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็ ฉันจอดจักรยานของฉันอยู่ดีๆสองคนนั้นก็มาถอดล้อจักรยานฉันไปนะคะ
แล้วนี่ คุณจะไปไหนเหรอครับ
ฉันจะไปสมัครงานเป็นเลขาของ CEO คนใหม่ที่บริษัท LKT นะคะ ส่วนผู้หญิงคนเมื่อกี้เป็นเพื่อนสมัยเรียนของฉัน ชื่อวามาสมัครเป็นเลขาเหมือนกันค่ะ แต่ผู้ชายอีกคนฉันไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเขาเป็นใคร
ผู้ชายคนนั้น น่าจะเป็นพนักงานของ LKT ครับ ผมเห็นป้ายพนักงานเขาอยู่ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมช่วยใส่ล้อให้ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาซื้อล้อจักรยานก่อน
ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คุณส่งมาแจให้ผมหน่อย
นี่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วคุณ ขำอะไรเนี่ยคุณ
เปล่าไม่มีอะไร ขอโทษนะคะ อุ้ย
อะไรคุณหัวเราะอะไร
เปล่า หน้าคุณเปื้อนอะ มาเดี๋ยวฉันเช็ดให้ใหม่
หมดหรือยังคุณ
ยังอีกนิดนึงเอาขยับเข้ามาสิ
ไปคุณเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขี่ไปส่ง คุณจะรีบไปสัมภาษณ์งานไม่ใช่เหรอเดี๋ยวไม่ทัน ไปเร็ว
ขอบคุณนะคะ
จับแน่นๆนะคุณ
คุณแน่ใจใช่ไหมคะว่าคุณสกัดยายบีมไปให้พ้นทางแล้ว
แน่นอนสิครับ ป่านนี้ยายนั่นมาไม่ทันแน่ ส่วนคนอื่น ผมฉีกใบสมัครทิ้งหมดแล้ว การันตีว่าคุณได้เป็นเลขาของ CEO คนใหม่แน่นอน
หืมว่ารักคุณที่สุดในโลกรักสุดหัวใจเลยค่ะ
ผมก็รักคุณเหมือนกันครับ
ว่าแต่ ว่าจะได้เงินเดือนเท่าไหร่หรอคะ
เงินเดือนสำหรับเลขา 55,000 ครับ
โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ท่านประธานมีเงินเป็นพันล้านกับอีกแค่เงินเดือนเลขาลูกชายท่าน 55,000 ท่านจ่ายได้อยู่แล้วครับ
หืมดีจังเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คุณรีบขึ้นไปสัมภาษณ์งานเถอะ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมคะ
เราจะได้เจอกันอีกแน่นอนครับ
งั้นฉันไปก่อนนะคะอ๋ออย่าลืมล้างหน้าด้วยนะคะ
เฮ้ย จริงๆเลย
มาแล้วค่ะ
มาได้ไงอะ
ฉันมาสัมภาษณ์งานค่ะ
ขอโทษนะ เธอมาช้าไป ตอนนี้บริษัทได้คนแล้ว
ฮะ ได้คนแล้วเหรอคะ ทำไมเร็วจัง
ก็อย่างนี้ล่ะบีม ใครดีใครได้ ใครเร็วกว่าก็ได้ ใครช้าก็อด เธอน่ะ กลับบ้านไปซ่อมจักรยานได้แล้วไป ชิว
ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ ตำแหน่งเลขา ผมจะเป็นคนคัดเลือกเอง
บอส สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญคุณสองคนขึ้นไปข้างบนได้เลย ผมจะสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง เชิญครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลไปนะ ถ้าพลาดตำแหน่งเลขา เดี๋ยวผมจะฝากงานให้วาเป็นพนักงานเอง
วาไม่ได้กลัว เพราะวาไม่ได้มองตำแหน่งเลขาแล้วแหละ วามีตำแหน่งอื่นที่ดีกว่า
หึ ตำแหน่งอะไรเหรอวา
ก็ตำแหน่งเมีย CEO ไงล่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมยินดี อุ๊ย เออ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออ ไม่ค่อยแน่ใจเลยอะค่ะ ท่าน CEO ช่วยประคองวาหน่อยนะคะ
ครับครับ ค่อยๆยืนนะครับ
ท่านคะ ท่านมีแฟนหรือยังคะ
เอ่อ มีแล้วครับ คุณบีม คือแฟนของผมครับ
บีมน่ะเหรอคะแฟนท่าน CEO ฉันไม่เห็นเคยรู้มาก่อนเลย
ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องรู้นี่ครับ เพราะมันเป็นเรื่องของเราสองคน
ฉันก็มีแฟนแล้วค่ะ นี่ไงคะแฟนของฉัน
ผมไม่เคยเป็นแฟน กับผู้หญิงอย่างคุณ
คุณพูดอะไรคะเดี๋ยว
บอสครับ คุณบีมเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นเลขาของบอสครับ
เดี๋ยวแก
ถ้าอย่างนั้น คุณเชิญเขากลับบ้านได้เลยนะครับ ผมจะคุยงาน กับคุณบีมเลขาสุดที่รักของผม
ได้ครับบอส
เดี๋ยวปล่อยฉันนะแกจะพาฉันไปไหนเนี่ยไป
เงียบไป
ไม่ปล่อยไป
โอ๊ย
คิดตู่
แต่รักจริงนะครับ
บ้า